สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ที่เรา เพาะชำ กิ่งพันธุ์นะครับ นะเพาะพันธุ์ โดยการนำกิ่งของ ต้นว่านงาช้างนะครับมา เพาะพันธุ์นะครับ ขยาย นะขยายพันธุ์นะครับตอนนี้ที่เราปักไว้ นะครับเริ่มแตกหน่อออกมาแล้วนะครับ อตอนแรกนะครับก็จะ แตกหน่อออกมาเป็นใบ ใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะยังไม่ห่อ นะครับ อพอสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะ ห่อออกมานะเป็นลักษณะเหมือนงาช้างนะครับ อันนี้เราเอากิ่งนะครับ เอากิ่งของ ของต้นแม่พันธุ์นะครับ ตัดออกมานะฮะแล้วก็เอาปูนแดงทานะครับ แล้วก็ปักไว้นะปักไว้ นะแล้วก็จะแตกหน่อออกมา อันนี้ก็ แตกหน่อออกมาแล้วนะฮะแต่ผมก็เอาไป กิ่งพันธุ์นะครับไป ปักเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับอันนี้เป็นงาช้างพันธุ์ใหญ่นะครับ นะจะมี งาช้างเท่าที่ผม ลองเช็คประวัติดูก็จะมีงาช้างแคระต้นจะเล็กแต่นี้เป็น งาช้างใหญ่นะฮะผมตั้งชื่อว่าเป็นพญางาช้างนะฮะเพราะว่า งาจะใหญ่มากนะครับงาจะใหญ่มากนะฮะอันนี้ก็จะปลูกไว้ นะครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ นะฮะก็เอามุมดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ผมอยู่นะครับก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ แนะนำเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าถ้ามี ไม้มงคลอื่นๆอีกนะครับผมก็จะเอามาแนะนำเพื่อนๆ ให้ทราบเป็นลำดับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ